ใส่แมสให้ลูกได้เมื่อไหร่ถึงจะถือว่าดี ในยุคที่เริ่มกลับมามีการระบาดของเชื้อโรคระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นโควิด ไข้หวัดใหญ่หรือเชื้อ RSV เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการกลับมาใส่แมสถือว่าเป็นอีกมาตรการหนึ่งที่จะปกป้องไม่ให้ลูกของเราได้รับตัวเชื้อโรคและเกิดการเจ็บป่วยตามมาค่ะสำหรับเด็กในช่วงของแรกเกิดจนถึง 1 ขวบปีแรกไม่ควรใส่แมสค่ะเพราะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะคาร์บอนไดออกไซด์คั่งและเด็กยังไม่สามารถที่จะสื่อสารได้รวมถึงยังไม่มีความสามารถมากพอในการดึงแมสออกได้หากว่ารู้สึกอึดอัดค่ะสำหรับในกลุ่มของเด็กตั้งแต่อายุ 1 ปีจนถึง 2 ปีนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยหากว่าคุณพ่อคุณแม่มีความจำเป็นที่จะต้องพาลูกเข้าไปในกลุ่มคนที่มีความหนาแน่นอยู่ คุณพ่อคุณแม่สามารถใส่แมสได้ แต่เป็นเฉพาะช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้น และคุณพ่อคุณแม่จะต้องคอยหันมาเช็คค่ะว่าลูกเนี่ยยังมีการหายใจที่ปกติดีอยู่ วิธีของการเช็คว่าลูกหายใจปกติดีอยู่ให้มองบริเวณของทรวงอกและใบหน้าของลูกนะคะ หากว่าเด็กเริ่มมีภาวะคาร์บอนไดออกไซด์คั่งเนี่ยเด็กจะเริ่มกระสับกระส่ายก่อนค่ะ แต่หากว่าเราปล่อยนานจนเกินไปเนี่ยลูกก็จะดูหลับซึมไปเลยนะคะ ดังนั้นกลุ่มนี้ใช้ได้แต่ต้องระมัดระวังค่ะ และสำหรับกลุ่มเด็กตั้งแต่อายุ 2 ขวบปีเป็นต้นไปค่ะ สามารถที่จะใส่แมสได้นะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเลือกแมสที่ไม่แน่นเกินไป เพื่อที่จะให้เด็กไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปค่ะ อันดับถัดมานะคะ แมสก็จะต้องไม่หลวมจนเกินไปด้วย เพราะหากว่าหลวมเกินไปก็จะเสียประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อนั่นเองค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดค่ะมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยใดในการดูแลเด็กๆนะคะ สามารถพิมพ์คำถามของท่านไว้ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วหมอเจินจะตามมาตอบให้ในทุกคำถามนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขไปกับ Dodolove และหากว่าท่านใดต้องการข้อมูลสาระสอดแทรกด้วยความสนุกกดติดตาม Dodolove กันไว้เยอะๆเลยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะ Dodolove รักทุกคนเลย
Dodolove.